อันนี้หลวงปู่เคยทำนายทายทักไว้แล้ว ตั้งแต่ปีสามแปด ว่าประเทศไทยของเรานั้นจะถึงความพินาศล่มจมแน่นอน ถ้าทำอย่างนี้ ก็ถึงความล่มจมจริงๆปานกระนั้นเขาก็ไม่เชื่อ หลวงปู่ทายไว้หลายวักหลายตอน เขาไม่เชื่อหรอก คนที่บอกความจริง ฉะนั้นต่อไปนี้หลวงปู่จึงจะอ่านที่ว่าคำทำนาย จากหลวงปู่โลกอุดรคนนี้ให้ญาติโยมฟัง หรือพระปริวาสกรรมทั้งอาจารย์กรรมฟัง บางทีก็จะแจก ไปเพื่อให้เป็นประโยชน์ คำทำนายหลวงปู่ทำนายขึ้นไว้ว่า ทุกวันนี้หรือว่าเข้ากี่ยุค สังคมจะสอนพระ หมายความว่าผู้มีความรู้ เขาว่ามีความรู้ยิ่งกว่าพระนั้นจะสอนพระ หากพระไปสอนสังคมเขาจะเห็นเป็นของ เรื่องไร้สาระเหลวไหลเห็นไหม สอนเขาไม่ได้ เขาว่าเขามีความรู้ ถ้าใครวิ่งตามสังคมความล่มจมจะมาถึง ถ้าใครวิ่งตามความเจริญความยับเยินจะมาถึง สังคมเดี๋ยวนี้ได้เข้ากลียุคถึงกี่ยุค จึงลุกเป็นฟืนเป็นไฟ อนาคตต่อไปภายหน้า น้ำจะท่วมฟ้าปลาจะกินดาว ชาวเมืองคนจะล้มตาย คล้ายเขาเบื่อปลาอันนี้เป็นภาษาไทยแต่ความจริงเป็นภาษาลาว หลวงปู่แปลงเป็นภาษาไทย ชาวประชาจะหูเบา เชื่อตามกระแสข่าวหรือโลกาธิปไตย คือเชื่อถือตามคนส่วนมากลากไป บางยุคบางสมัยในน้ำจะไม่มีปลาในนาจะไม่มีข้าว คนผิวขาวจะเข้าครองเห็นไหม เข้าครองจริงไหม หลวงปู่ทายมานานแล้วนี่ น้ำอยู่ตามห้วยหนองคลองบึงจะเหือดแห้ง ข้าวปลาอาหารสิ่งของต้องการบริโภค จะไม่เพียงพอ สิ่งก่อสร้างจะพุ่งแพง ภัยแล้งจะเผาผลาญทั่วจักรวาลดินฟ้าอากาศ จะเปลี่ยนแปลงเกิดอาเพศ พวกอวดตัว อวดตนว่าตนเป็นผู้วิเศษ ยังออกหน้า นับถือศาสนาเหมือนดังว่าเขาเป็นสาวกพยามาร ฝูงชนจะหลงไหล แห่กันไปบนบานบูชากราบไหว้ มือใครยาวสาวได้สาวเอา พวกงี่เง่าเจ้าเล่ห์เพทุบาย จะหลอกขายข่าวลือ แบบผีกระสือกระหาย ให้คนหลงเชื่อแบบงมงาย จะทำลายพระศาสดา พวกหน้าหนาปัญญาปรีศาจฉลาดแกมโกง จะกอบโกยกินบ้านเมืองยังหน้าทุเลศ พวกอัญญสัตถุเทศ เหมือนเข้ารีดเดียรถี มีบริวารเป็นคนมารยา จะพากันลุ่งเรืองชาวบ้านชาวเมือง จะอดอยากหิวโหยทุกยาก ลำบากใจไปทั่วโลก พวกโสโครกจะมั่งมี ได้ดีเป็นใหญ่ ต่อไปฝูงชนจะยกพวกเข้าลบลาฆ่าแทงฟันกันจน เลือดไหลนองกองท่วมพระสุธาหน้าอุจาด ไฟสงครามกลียุคจะระบาดไปทั่วทุกประเทศ พวกกิเลสหนาพากันประจบสอพอจะได้ดี อาลัชชีจะขึ้นทรง สุขสบายร่ำรวยมีศักดิ์ศรี พระสงฆ์องค์ชีผู้ปฏิบัติดี จะเดือดร้อน ยิ่งก็ตกเป็นทาสสมัยก่อน นอนในไส้จะแผงฤทธิ์ชิดขยาย เชื่อโรคร้ายรักษาไม่หายเชื่อสารพิษร้าย จะเข้าเผาหล่นใจกายให้วอดวายตายไปทั้งโลก ความเศร้าโศกโศกา ชาวประชาชาติจะพินาศล่มจม นิสัยสังคม จะเปลี่ยนแปลงวิปลาสขาดสติไปทั่วโลกา สงครามจอมซ่าบ้าคลั่งศาสนา จะมีเกลื่อนแผ่นดิน ฝูงชนจะแย่งกันอยู่แย่งกันกิน พวกจำศีลภาวนาตั้งอยู่ในศีลห้า มีศีลนำหน้าประทับตาประทับใจ จึงจะพ้นภัยอุบาทจากพวกชาติวิหิงสา ต่อแต่นี้ไป ทุกชาติทุกศาสนาทั่วทั้งโลกใบนี้ จะเกิดมีแต่ภัยพิบัติ ไปจนถึงที่สุดพุทธันดร คือสิ้นศาสนาพุทธของเรา ห้าพันปีภายข้างหน้า ทำนายจากหลวงปู่สาวกโลกอุดรธรรมปาโล ถูกต้องไหมหลวงปู่ทำนายไว้ ถูกต้องที่สุดเลยแต่ไม่ระบุว่าเป็นประเทศใดเป็นประเทศหนึ่ง ความจริงแล้วหลวงปู่ระบุเป็นประเทศใดก็ได้ แต่หลวงปู่ไม่อยากระบุ มันอาจจะเป็นภัยพิบัติต่อตัวเองแต่ถึงขนาดนั้น เขาก็ยังหาเรื่องหาราวใส่หลวงปู่ไม่ได้ขาดทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะทุกวันนี้ หลวงปู่ก็ไม่อยากพูดมากมันเป็นยุคเช่นไร มันเลยกลียุคเข้าไปแล้ว เรียกว่าเลยทุกสิ่งทุกอย่างฉะนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ผู้ได้ฟังเทศนาของหลวงปู่แล้ว จงนำไปเป็นข้อคิด ว่าเราจะอยู่อย่างไรต่อไปภายหน้าเอาตัวรอดซะก่อน นั่นแหละหลวงปู่ก็มีคติเตือนใจ มิได้ขาดถึงกระนั้น จะเวรกรรมแต่ชาติปางใดก็ไม่รู้ ทำให้หลวงปู่นี้ ออกเทศออกธรรมอยู่เสมอ จนกระทั่งที่ไม่มีเวลาก่อสร้าง วัตถุถาวรไว้ในพุทธศาสนาไม่มีวัดวารามเป็นการส่วนตัวแต่ประการใด แต่ถึงกระนั้นเขาก็พยายามล้มให้ได้ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ตั้งแต่สมัยอยู่เรนูนครเหมือนกัน ค่าหัวไม่รู้เท่าไหร่ จะเอาให้ได้ แต่หลวงปู่คนคนเดียว พระองค์เดียวจะไปสู้รบตบมือกับใคร ฉะนั้นความโด่งความดังนั้น เขาจึงพูดว่า เรื่องพระ เรื่องผี เรื่องสตรี เรื่องลามก หนังสือพิมพ์มันจึงชอบ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เรื่องพระ ถ้าพระผู้บริสุทธิ์ พระผู้มีชื่อเสียง หนังสือพิมพ์พยายามที่ว่าจะล้มให้ได้ จะออกข่าวให้ได้ เรื่องผีตอนนี้ ผีอย่างโน้นผีอย่างนี้แท้ๆที่จริงไม่มีนะ ไม่มีเหมือนหนังสือพิมพ์พูด แต่ผีมีอยู่แต่หนังสือพิมพ์ไม่รู้ เขาพูดเฉยๆเรื่องสตรีตอนนี้ นั่นแหละก็ขอให้แปลพูนเอา เรื่องสตรีอย่างนั้นอย่างนี้เรื่องลามกจกกระเปดโอ้หนังสือพิมพ์มันยิ่งชอบ เรื่องเหล่านี้ถ้าเรื่องไหนเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมือง หนังสือพิมพ์เขาไม่ชอบหรอกเพราะมันขายข่าวยาก ก็ช่างหัวเขา เรื่องหนังสือพิมพ์เขาเป็นเจ้าของประเทศ ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ก็สุดแท้แต่เขา จะพูดอย่างไรก็แล้วแต่เขา เขาพูด ไม่ใช่ปากพูดมันเอาเขา เรียกว่าเขานั้นจะเป็นเช่นไรก็ขอให้พิจารณาเอา หูเรามีฟังไว้ต้องฟังหูไว้หู อันนี้ลุงคติเตือนใจหลวงปู่ว่าถ้ามีคดีเกิดขึ้นกับอาจารย์ ห้ามลูกศิษย์มาป้องกัน เพราะหลวงปู่นี้ป้องกันตัวเองได้ แต่จริงอยู่ลูกศิษย์ลูกหานั้นก็เรียกว่าปกป้อง ครูบาอาจารย์ไว้เหมือนกัน เพราะว่าในยุคนี้สมัยนี้เรียกว่า ถ้าจะเอาดีเอาเด่นเกินเขานั้นมันจะเป็นภัยต่อตัวเอง หลวงปู่ก็ไม่เคยสร้างศัตรูไว้ที่ไหน ไปอยู่ที่ไหนหลวงปู่ก็พูดอย่างนี้ ไม่มีกระจิตกระใจจะไปทำลายใครไปดูถูกดูแคลนใคร แต่เขาละแวงเขาเองพวกทำผิด ทำไมจึงเช่นนั้นเป็นงัวสันหลังหวะอยู่เรื่อย ก็ช่างเขาอันนี้เป็นเรื่องของเขา เมื่อเขาพูดไปก็ถูกของเขาถูกของเขา ทำไมถูก ก็เพราะเขามีความรู้ความสามารถเพียงแค่นั้น ก็ถูกของเขา ถ้าเขาใส่ร้ายป้ายสีหลวงปู่ ก็ถูกของเขาทำไมถูกของเขา ก็ถูกตามมิจฉาทิฏฐิของเขา ให้เข้าใจ ถูกของเขาหมด ถ้าเขาทำอะไรหลวงปู่ก็ถูกของเขา ทำไมถูก ก็จิตใจลามกสกปรกของเขาดันเขามีเพียงแค่นั้น เรียกว่าชาติวิหิงสา มีตั้งแต่จองล้างจองผานจองเวร ไม่เหมือนพระองค์ทรงตรัสไว้ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร หลวงปู่ก็ไม่มีอะไรจะฝากแก่ฟัง ก็มีเพียงแค่ดีเวลาพอสมควร หรือเพียงอีกสี่ห้านาทีเท่านั้น ก็ขอฝากขอฝังพวกญาติโยมบ้านนาน้อย ก็ขอให้กระจายข่าวไป หลวงปู่ก็บอกแล้วว่า บางที วันต่อไป เพื่อให้เป็นสิริมงคล แก่ชาวบ้านนาน้อยหรือบ้านใกล้เคียงของเรา อันนี้ไม่ใช่หลวงปู่อวดนะพูดซะก่อน หลวงปู่เคยทำมามาก ครั้งพุทธกาลก็มี ถ้าใครเจ็บไข้ได้ป่วยและทำนองนี้ จะอนุญาตให้เข้ามานั่งอยู่ตรงระหว่างนี้ล่ะนะ หลวงปู่จะลงมาสวดบางที พระธรรมกรรมจักรวัตสูตรนั้น สามารถที่ว่า ถ้าเลื่อมใสจริงๆนั้นจะสามารถ ทำให้เกิดปีติ โรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าพูดผีปีศาจสมมติเรียกผีผู้ผีปีศาจ จะกล้ำกลายไม่ได้เลย เรื่องเหล่านี้เขาไม่รู้จักหรอกพวกหนังสือพิมพ์ วันนี้ก็จะไม่ได้เทศไปมากมายก่ายกอง เรื่องผีบางบทผีลับแลเหล่านี้เป็นต้น มิติซ้อนมิติอาถรรพ์ซ้อนอาถรรพ์ โลกซ้อนโลกเหล่านี้เป็นต้น เขาจะรู้เรื่องอะไรพวกเหล่านั้น นิมิตซ้อนนิมิต เขายังไม่รู้ เรื่องเหล่านี้เป็นกฎของอจินไตยซะด้วย นั่นละบางบทบางตอนเขาอธิบายผิด แต่หลวงปู่พยายามทำให้ถูกแต่เวลาไปสอบจะจะตอบบนหลวงปู่นะผิดนะ ผิดทั้งหมดนะ เพราะเขาอย่างหนึ่งคือว่าเขาเรียบเรียงสังคายนา อยู่ประเทศศรีลังกานั้นเขาเรียบเรียงอย่างหนึ่ง เราจะมาที่ว่าตอบเหมือนหลวงปู่พูดไม่ได้ ต้องตอบตามเขา เพราะว่าเขามีคติเตือนใจบอกว่า เข้าเมืองตาหลิวให้หลิวตาตาม แต่อันนี้หลวงปู่ไม่หลิวตาตามเพราะเป็นชั้นที่ว่าโลกุตรภูมิ แต่ชั้นโลกียภูมินั้น หลวงปู่ก็สอนลากไปศีลห้านั่นแหละให้มีศีลห้าประจำใจประจำใจของตนเอง ก็ขอให้อยู่ดีมีสุข ฉะนั้นถึงเวลาจะล่วงเลยไปสักหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก ก็ขอให้เข้าใจวันนี้หลวงปู่ให้โอวาท เป็นวันแรก วันต่อๆไป ถ้าอยากจะฟังเรื่องอื่น หรืออยากจะฟังเรื่องอะไรนั้น หลวงปู่ความจริงแล้วก็อิจฉาระอาใจเหมือนกัน ขนาดเทศบางครั้งบางขณะ ม้วนที่เขาชื่นชอบมาก คือม้วนสุภัททะ ปริพาชก ผู้ตรัสรู้ทันการปริพานของโลก ที่มีงูจงอางใหญ่เขาเฝ้าอยู่วัดเขาทองนพคุณ ม้วนนี้รู้สึกว่าเขาบูชาไปมากเลยทีเดียว แต่หลวงปู่ว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ เขาอยากมาฟังธรรมเฉยๆไม่ใช่หลวงปู่มีอิทธิฤทธิ์ฤทธาศักดาเดชแต่ประการใด อันนี้ขอเข้าใจต่อที่นี้ไป หลวงปู่ก็จะเปิดโอกาสให้ถามปัญหา ว่าเขามีประถามปัญหาเรื่องอะไร พอเวลาก็ยัง มีเวลาเหลืออีกมากอยู่หรอกตามปกติธรรมดาสี่ทุ่มนั่นแหละเลิกตอนหัวค่ำ จึงบอกวัดนี่ก็ขอเข้าใจ ในท้ายที่สุดวันนี้ก็เกินเป็นหัวข้อซะก่อน เพื่อจะได้เตรียมกันมาฟังให้มากๆไม่เป็นไรหรอกเรื่องบ้านเรื่องเมืองเรื่องต่างๆนานานั้นหลวงปู่ไม่อยากจะพูด ถ้าจะพูดไปเลยเถิดไปหลวงปู่กลับลำได้ อันนี้ไม่เป็นไรท้ายที่สุดจุดลงแห่งการแสดง และวาดเป็นวันแรกในวันนี้ สรุปแล้วก็ขอให้มีสติสัมปชัญญะ เอาบทพระกรรมฐานอันประเสริฐของพระมหากัสสปะตอนหนึ่ง หรือพระที่บุคคลครั้งพุทธกาลมีมากพระองค์สอนด้วยพระวาจา ไม่ได้จารึกไว้เป็นตัวอักษร แต่สมัยนี้จารึกเป็นตัวอักษรพระอรหันต์จึงไม่ค่อยมีในโลกยุคปัจจุบันสรุปลงแล้วก็ได้เพียงแค่นี้ นั่นแหละให้มีความอดทนอดกลั้นขันติปรมังตปูตีติขา ที่หลวงปู่ขึ้นเป็นภาษิตนั้น ขันติเป็นตบะเครื่องเผากิจอันยวดยิ่ง เราต้องมีขันติความอดทนไว้ในจิตในใจของเราทุกท่าน มาดแม้นว่าทุกท่านปรารถนาอยากถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบัน ก็ขอจงศึกษาเรียน หรือคอยฟังวันต่อไป ขอให้ท่านจงสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกท่านด้วยเถิด